ลูกชิ้นหมูพริกไทยดำจ้าใหม่ๆร้อนๆนะคะ ลูกจัมโบ้นะคะเต็มปากเต็มคำค่ะนี่เด้งๆเลยนะคะ สวัสดีจ้าทุกคนลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน มาชมให้ดูมาโชว์ไม่ใช่มาชมมาโชว์ให้ดูนะคะนี่นี่ก็คือ เตรียมตัวนะคะจะทำลูกชิ้นวันนี้มีคนสั่งลูกชิ้นหมูพริกไทยดำเยอะเลยนะคะพร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะบุ๊กส่งของคืนนี้เพราะว่าเราใช้บริษัทเอกชนนะคะถ้าเกิดใครต้องการลูกชิ้นนะคะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าเราต้องบุ๊กคืนนี้นะคะแล้วก็เขามารับของไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้ลูกค้าจะได้รับของที่เราทำสดๆใหม่ๆนะคะวันพุธค่ะนี่ค่ะเตรียมตัวทำลูกชิ้นนะคะ นี่ความสะอาดนะคะมีหมวกครอบผมนะคะ ไฮจีนนะคะนี่ไม่ใช่โรงงานนะคะแต่ว่าทำถูกหลักอนามัยนะคะ โอเคนะคะจะขอตัวไปปั่นลูกชิ้นก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูตอนทำเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ลูกชิ้นหมูพริกไทยดำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สิบกิโลนะคะ สองถาดใหญ่ๆเด้งมากๆเลยเมื่อกี้พ่อบ้านนะมายืนกินไป ครึ่งกิโลมั้งหยิบกินหยุดไม่อยู่เนี่ยลูกใหญ่จัมโบ้มากๆเลยค่ะเด้งเห็นไหมคะ นี่เต็มกำมือเลยนะคะสามารถเอาไปหั่น เป็นชิ้นเล็กๆก็ทำหมูยอได้แทนเอเอาไปยำนะแทนหมูยอได้นะคะแป้งน้อยนะคะเด้งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะข้างในนี่ แป้งน้อยค่ะ นี่ค่ะ หมูเยอะๆมากๆเลยค่ะ เด้งดึงๆเลยนะคะไม่ได้ใส่สารบอแรกซ์นะคะ แป้งน้อยค่ะสูตรนี้นะคะ เราทำทานเองด้วยเนาะเมื่อกี้ก็กิน กินไปหลายลูกเหมือนกันสามีก็กินไปหลายลูกมาหยิบไปกินเป็นครึ่งกิโลมั้งยืนเมื่อกี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะจัดการนะคะ ซับน้ำให้แห้งนะคะแล้วก็จะแพ็ค ใส่ ถุงซีลนะคะสูญญากาศอย่างดีนะคะ เนี่ยทำเป็นถุงไว้แล้วนะคะจะทำเป็นถุงละครึ่งกิโลนะคะถ้าเกิดใครซื้อหนึ่งกิโลก็จะให้เป็นสองถุงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดบางคน ซื้อไปแล้วไปแช่แข็งนะคะแช่แข็งได้หกเดือนนะคะไม่เป็นไรนะคะรสชาติยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงซีลอย่างดีนะคะเราสามารถแพ็คซีลสูญญากาศแล้วก็สามารถแช่ช่องแข็งไว้ได้หกเดือนแล้วก็รสชาติ ของลูกชิ้นเราจะไม่เสียเพราะเราใช้ถุง ที่ว่าซีล สำหรับแช่แข็งอย่างดีนะคะนี่ เดี๋ยวจะขอเวลานะคะแพ็คลูกชิ้นใส่ถุงนะคะให้เรียบร้อยนะคะ แพ็คเป็นถุงละครึ่งกิโลเอาเนาะเพราะว่าบางคนเวลาจะ ไปแกะทานนะคะอาจจะอยากจะแกะแค่ครึ่งกิโลอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรา เราแกะ หมดกิโลเนี่ยมันก็เก็บยากเงี้ยก็เออ แพ็คเป็นถุงละครึ่งโลให้เลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะที่อุดหนุนนะคะทุกคนนะคะสั่งเข้ามาได้นะคะ บุ๊กส่งของเอ่อ คืนนี้นะคะก่อนสี่ทุ่มนะคะเขามารับของไปส่งพรุ่งนี้ค่ะของถึงของของจะถึงลูกค้าวันพุธนะคะ ปกติจะถึง next day นะคะถ้าเกิด บางทีอาจจะมี delay ถ้าเกิดใครอยู่ไกลมากก็จะกลายเป็นสองวันก็มีนะคะแต่ว่าส่วนน้อยมากๆเลยนะคะส่วนส่วนน้อยอ่ะส่วนมากจะถึง next day นะคะนี่ แต่ว่าเราจะแพ็คนะคะมีน้ำแข็งใส่อย่างดีนะคะใส่กล่องอย่างดีเป็นฟอยล์อย่างดีแล้วก็มีกล่องมาตรฐานที่ส่งอาหารโดยตรงนะคะจะอยู่ได้น้ำแข็งจะอยู่ได้สี่สิบแปดชั่วโมงนะคะของจะไม่เสียนะคะการันตีนะคะถ้าเกิดของเสีย นี่แม่ค้ารับประกันนะคะไม่มีปัญหานะคะเจ้านี้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ค่ะลูกชิ้นเรานะคะก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ แพ็คดูดสุญญากาศอย่างดีนะคะแล้วก็ติดเอ่อ ingredient ด้วยนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ ส่งเฉพาะในอังกฤษนะคะนี่สกอตแลนด์ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ส่งนะคะเพราะว่าเป็นของสดนะคะแล้วก็ค่าส่ง แพงมากๆเลยนะคะ สงสารลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าจะเสียค่าส่งแพงๆนะคะก็เลยบอกไปเลยว่า ส่งเฉพาะในอังกฤษค่ะนี่เรียบร้อยค่ะ ถุงละครึ่งกิโลนะคะนี่ น้ำหนักนะคะ เกินให้ตลอดนะคะนี่นะคะ สามารถแช่แข็งไว้ได้เนาะตามคลิปที่เราบอกนะคะ นี่ค่ะหนึ่งไอเดียนะคะใครอยากมีรายได้เสริมนะคะนี่ค่ะทำแบบนี้นะคะงานประจำของเราก็คือช่างทำผมนะคะเคยบอกไว้เนาะคนที่ตามช่อง YouTube เรามานานๆก็อาจจะรู้ว่าเราเป็นช่างทำผมนะคะแต่ว่า วันหยุดนะคะวันที่ เราทำอันนี้ค่ะลูกชิ้นขายนะคะจะมีลูกชิ้นทุกชนิดนะคะมีลูกชิ้นปลาเส้นทอดลูกชิ้นปลาลูกชิ้น ปลาแซลมอนแล้วก็ลูกชิ้นปลารักบี้นะคะ ไก่เอ็นนะคะ อร่อยมากลูกชิ้นหมูพริกไทยดำค่ะ มีอะไรอีกลูกชิ้นเนื้อค่ะแล้วก็น้ำจิ้มนะคะสูตรพริกเผานะคะสูตรบุรีรัมย์ยืนกินนะคะ โอเคนะคะอุดหนุนกันได้นะคะถ้าเกิดใครที่อยู่อังกฤษนะคะฝากช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ